วันนี้พี่เรียนอยู่ไหมคะ
อยู่ค่ะอยู่ห้องตรวจค่ะ
อ้าว ไม่ตาย ที่มาได้ไงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยผมนี่กำลังรีดตรงๆสวยๆชาวเมืองที่ผมต้องตรงอุ้ยตายแล้วมีกล้องด้วย มาก็ดีละมาช่วยหนีบผมพระมหาเทวีเจ้าให้ตรงสวยเป็นให้สมกับเป็นชาวเมืองทิพย์ก่อนใน15 นาทีมาเจอกัน
15 minutes later.
แถลงการจากเมืองทิพย์โดยพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ว่ามา
แม่มีน้องๆม.ต้นม.2จากคอร์ส Human 3 เรื่อง genetic และการสืบพันธุ์
คอนี้ดีทิพย์บอกเลยเขาคนสอนดีมากสอนสวยสอนดีอ่ะว่ามาเขาสงสัยอะไร
น้องเขาบอกว่าไม่อยากออกนามแต่น้องออกสาว
ออกสาวโอเคลูกออกสาวไม่เป็นไร
ก็คือ น้องเริ่มชอบเพื่อนร่วม
โอ๊ยเจ็บทิพย์โอ๊ยเจ็บทิพย์มึงทำอะไรเนี่ย
แม่อย่าวีนแม่อย่าเพิ่งวีน
เจ็บนะทำดีๆทิพย์เอาใหม่ถามใหม่อะไรนะออกสาวแล้วไงนะ
ออกสาวน้องเริ่มชอบเพื่อนร่วมห้องแต่ว่าน้องเนี่ยอยู่โรงเรียนนามสมมุติว่าบีอยู่ใกล้แม่น้ำเจ้าพระยาเป็นโรงเรียนชายล้วนผมมองเขาแล้วรู้สึกหวั่นไหว
ห้อง
ผมผิดปกติไหมครับ
เด็กๆฟังแม่นะอ่ะพอทิพย์พอเจ็บอ่ะอันดับแรกนะต้องอธิบายก่อนนะลูกนะว่าสิ่งที่หนูเป็นเนี่ยเขาเรียกว่าความหลากหลายทางเพศนะคะความหลากหลายทางเพศหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า LGBTQ+ นะคะคืออะไรคือเขามองว่าปัจจุบันเนี้ยลูกผู้ชายเพศไม่มีแค่ผู้ชายกับผู้หญิงและผู้ชายไม่จำเป็นต้องชอบแต่ผู้หญิงเนอะไหมลูกนะคะเราพบว่าความชอบและเพศเป็นรูปแบบของรสนิยมคือความชอบ preference คือหมายความว่าหนูอยากเป็นผู้ชายหนูอยากแต่งหญิงก็ไม่ผิดโอเคไหมหนูน่ะเป็นผู้หญิงหนูอยากแต่งตัวผู้ชายก็ไม่ผิดและเช่นเดียวกันเมื่อหนูจะมีเพศหรือการแต่งตัวแสดงออกยังไงก็ตามหนูสามารถรักใครก็ได้เพศใดก็ได้มันไม่ผิดลูกที่หนูจะแอบชอบเพื่อนร่วมชั้นนะคะแอบชอบเขาแอบรักเขาไม่ผิดเลยลูกความรักเป็นสิ่งสวยงามหนูทำได้ไม่ผิดนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่หนูต้องรู้คือนะคะความรักไม่ใช่เรื่องที่บังคับกันได้สมมติหนูชอบเขาสมมติหนูชอบเพื่อนเพื่อนในกลุ่มนะคะเขาจำเป็นต้องชอบหนูไหมลูก ไม่จำเป็นถูกไหมพี่จะสอนให้ว่าถ้าหนูแอบชอบใครสักคนอะนะคะถ้าหนูคิดว่ามันคือความรักนะคะหนูจงเริ่มกับเขาเหมือนเพื่อน อย่าหวังครอบครองเขาให้รักเขาเหมือนที่หนูเคยรักอะรักเหมือนเพื่อนรักรักเหมือนคนรักก็ได้นะคะหนูจะรักเขาได้แต่หนูไม่ใช่เจ้าของเขาหนูอยากทำดีให้เขาอยากดูแลเขาอะไรที่ทำให้เขาดีขึ้นหนูก็ยอมเขาทำให้เขาแค่นี้เองน้องถ้าวันหนึ่งนะคะเขามีใจรักเราตอบนะคะมันก็เป็นความรักที่สมหวังถ้าวันหนึ่งเขาไม่รักเราเราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้ต่อไป เข้าใจไหมลูกนะเพราะฉะนั้นหนูสบายใจได้ค่ะสิ่งที่หนูเป็นอยู่ไม่ใช่เรื่องบุญเรื่องกรรมไม่ใช่เรื่อง genetic หรือฮอร์โมนใดๆนะคะมันไม่ต้องหาสาเหตุว่าหนูเป็นอะไรลูกมันคือความชอบของเราวันที่หนูชอบเพื่อนผู้ชายก็อายุพอๆกับพี่เลยตอนนั้นพี่ก็อยู่โรงเรียนเดียวกับลูกนะโรงเรียนเดียวกันอายุเท่ากันพี่ก็แอบชอบคนคนหนึ่งเหมือนกันวันนั้นพี่ไม่เข้าใจว่าพี่ต้องทำไงกับความรักที่เกิดขึ้นนะคะพี่อ่ะเคยพลาดมาก่อนพี่คิดว่าพี่จะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเขาซึ่งความจริงสุดท้ายมันทำให้สุดท้ายเราไม่ได้กลายไม่ทำกลายเป็นเพื่อนกันนะคะกลายเป็นทางเดินคู่ขนานอย่าให้หนูมาเดินซ้ำรอยเหมือนพี่สิ่งสำคัญคือถ้าหนูรักใครชอบใครอย่าหวังครอบครองเป็นเจ้าของให้เรารักเขาแบบที่เขาเป็นเขาถ้าวันหนึ่งเขาคิดจะรักเราต่อมันก็คือสิ่งที่ดีถ้าเขาไม่รักเราเราก็เป็นเพื่อนกันได้ถามแม่มีอะไรต่อมีอีกไหม
เขาบอกว่าต้องไปหาจิตแพทย์ไหมครับ
อ๋ออันนี้ก็เป็นน่าสนใจคือมีคนชอบถามพี่ว่าถ้าหนูเป็น LGBTQ นะคะ plus ด้วยนะ plus นี่เป็น plus นะไม่ใช่แค่เพศเดียวมัน LGBTQ plus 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 คืออย่างนี้พี่ต้องบอกก่อนว่าถ้าหนูเป็นพวกนี้นะคะคำแนะนำหนึ่งเลยของการอนามัยโลกคือการคุยกับจิตแพทย์อ้าวไหนบอกไม่ผิดปกติทำไมต้องไปหาจิตแพทย์ล่ะพี่หนูไม่ได้เป็นโรคจิตนะสมมติวิปริตแบบไม่ใช่ลูกอย่างนี้จิตแพทย์เนี่ยนะคะหน้าที่หนึ่งจิตแพทย์เนี่ยไม่ใช่หน้าที่แค่การรักษาคนเป็นโรคจิตแต่ให้คำปรึกษาในการดำเนินชีวิต หนูอย่าลืมนะลูกว่าการเป็น LGBTQ อ่ะมันไม่มีแบบแผนเหมือนชายหญิงแต่ถ้าหนูเป็น alternative sex ก็คือเพศทางเลือกถูกไหมคะแน่นอนมันไม่มีทางที่ เฉพาะของหนูอ่ะ หนูอาจจะเป็นผู้ชาย หนูอาจจะเป็นเกิดมาเป็นโครโมโซม XY ที่ชอบแต่งสาว เข้าใจไหมแต่หนูก็ชอบผู้หญิง ก็ได้ตรงนี้แหละหนูก็ต้องมาคุยจิตแพทย์เพื่อจิตแพทย์จะได้อะไรคะ balance ในการปรับตัว balance ในความชอบ balance สิ่งต่างๆเพราะอย่าลืมว่าหลายๆอย่างเนี่ยนะคะมันอาจจะไปละเมิดกฎหมายผิดกฎหมายได้ผู้ชายที่หนูมีใจเป็นผู้หญิงละมีร่างกายเพศสภาพเป็นผู้หญิงถูกไหมหนูอยากแปลงเพศ ขณะเดียวกันหนูก็อยากเป็นหมอด้วยแน่นอนหนูคงแปลงเพศช่วงเรียนหมอไม่ได้ถูกไหมจิตแพทย์ก็จะค่อยคุยว่าอ่ะเราจะแปลงเพศเมื่อไหร่พร้อมดีไอ้เงี้ยหนูอยากแปลงเพศเราจะคุยว่าเมื่อไหร่ที่เราพร้อมจะแปลงเพศดีนะคะเมื่อไหร่เราพร้อมแปลงเพศหรือเวลาหนูมีปัญหากับความสัมพันธ์ระหว่างหนูกับคนรัก หนูจะปรับปัญหาความสัมพันธ์ยังไงนะคะรวมถึงเรื่องลูกเรื่องครอบครัวคนอื่นด้วยแน่นอนเราไม่ได้อยู่คนเดียวในสังคมมีคนรอบตัวเราเราจะปรับตัวยังไงลูกคุยจิตแพทย์จิตแพทย์ก็จะคุยเล่าต่างๆนานานะคะ หนูสบายใจอย่างหนึ่งจิตแพทย์เนี่ยจะข้อมูลหนูคุยด้วยมันจะกลายเป็นความลับ เพราะเป็นความลับผู้ป่วยนะมันจะไม่รั่วไหลเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนตัวพี่มาเจอจิตแพทย์ดีเมื่อกี้แอบได้ฟังว่าแวบว่าอะไรนะลูกหนูยังไม่ได้บอกคุณพ่อคุณแม่นะคะจริงๆอ่ะพี่ว่าเรื่องนี้คุยคุณพ่อคุณแม่ได้นะ คุยกับท่านนะคะซึ่งพี่ว่าถ้าคนจะมีในพ่อแม่เนี่ยถ้าคุยพร้อมกันได้สองคนคุยพร้อมกันเลยแต่ถ้าเกิดคุยไม่ได้ก็คุยกับคนที่ดูคิดว่าจะดูเข้าใจได้ง่ายกว่า นะอย่างตอนพี่อ่ะ พี่คุยกับแม่ก่อน แต่แม่อ่ะเหมือนจะเข้าใจได้แต่แม่ไม่เข้าใจ <laughs> นะแม่เหมือนจะเข้าใจได้แต่แม่ไม่เข้าใจนะคะส่วนพ่อพี่อะ รักพี่แต่พี่เข้าใจว่าพ่อคงเข้าใจอะไรไม่ได้นะคะกว่าจะรู้ตัวก็สักพักพอคุยแล้วอะวันแรกเขาดูไม่ค่อยเข้าใจนะพอผ่านไปผ่านไปผ่านไปสักพักหนึ่งสัก3 ปี 4 ปีเห็นลูกสาวขึ้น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 เรื่อยจนหนีบผมไปหาทีวีเจ้าแม่ก็เข้าใจเอง <laughs> ดูเข้าใจไหมนะคะนะตอนนี้ก็ยังคือขาดหาสามีให้แม่นั่นเองหาสามีได้แม่ก็เข้าใจมากขึ้น
งั้นฝากถึงน้องๆ LGBTQ หน่อยครับ
พี่ว่าปัญหาของ LGBTQ อะเรื่องหลักๆเลยคือความรัก คือหนูต้องเข้าใจว่าสิ่งที่หนูชอบอะ มันก็ไม่เหมือนมันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนชายหญิงเนาะหนูก็ต้องบริหารเรื่องความรักความชอบให้ดีนะคะและที่สำคัญเนี่ยอย่าให้ความรักมาทำลายชีวิตความรักคือการรักเขาคือการให้นะคะไม่ใช่การเป็นเจ้าของและสุดท้ายเลยลูกสุดท้ายเลยนะฝากเด็กทุกคนนะ สุภาษิตจีนเขาเคยบอกไว้ว่านะคะเดินไปอีก19เนี่ยยายจะกลัวไม่เจอต้นหญ้า คือวันนี้เจอคนคนหนึ่งอะถูกใจมากคิดว่าคนสุดท้ายคิดว่าเป็นคนแรกของหัวใจคนสุดท้ายของชีวิตพี่บอกเลยนะไม่จริงหรอก เมื่อเวลาผ่านไปหนูโตขึ้นหนูจะเจอคนใหม่ที่อาจจะใช่มากกว่าหรือดีมากกว่านะคะให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ทิปมาทำผมต่อได้ละโอเคไหม จบแถลงการจากเมืองทิพย์